มอบพันกล้าไม้โดยพร้อมเพรียงกันทั้งหมดเลยของแต่ละกรมนะครับเพราะฉะนั้นใช่ครับด้านบนนี้เลยครับนะครับหลังจาก ได้ครับ ได้ครับ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านวราวุฒิศิลปอาชา ผู้บริหารกระทรวงพม.มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ครับ ลำดับ
มือลง เชิญรัฐมนตรีท่าน
คุณภาพชีวิต ให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่ กิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.ในครั้งนี้ ประกอบด้วย การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และความร่มรื่นในภายในพื้นที่บริเวณสถานที่ตั้งของหน่วยงาน โดยกำหนดเป้าหมายในการปลูกต้นไม้รวมจำนวน 72,000 ต้น และการปล่อยขบวนคาราวานจิตอาสาพระราชทาน เพื่อออกปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านช่วยเหลือ และคุ้มครองสวัสดิภาพประชาชนกลุ่มเป้าหมายผู้ประสบปัญหาทางสังคม และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่รวมจำนวน 1,072 ครอบครัวทั่วประเทศ
ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ปรองดองสามัคคี ร่วมมือ ร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้มีความรักความผูกพันต่อสถาบันหลักของชาติ อันได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การส่งเสริมและสร้างบุคลากรในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เป็นจิตอาสาพระราชทาน รวมทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การจัดกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.ในเช้าวันนี้ จึงเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้บุคลากรในสังกัด เกิดความตระหนักรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของการเป็นจิตอาสาเพื่อประชาชน รวมทั้งเป็นการย้ำเตือนถึงเจตนารมณ์ของกระทรวงพม.ในการปฏิบัติงานด้านการพัฒนาสังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชน สนองต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป ในการจัดกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งภาคีเครือข่ายด้านสังคม ทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนที่ให้เกียรติกับกระทรวงพม.ในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรม สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและขอให้การจัดกิจกรรมประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายทุกประการ และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานกระทรวงพม.เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 ครับ จะปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นต้นรวงผึ้งนะครับ เป็นต้นไม้ประจำครับ และเราก็จะร่วมปล่อยขบวนคาราวานจิตอาสานะครับ เพื่อลงพื้นที่ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปนะ กนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ครับเรียบร้อยนะครับ ครับสำนักงานธนานุเคราะห์มารอเลยนะครับ เปลี่ยนภาพ background LED ด้านหลังนะครับ ทั้งหมด 76 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ ภายใต้ชื่อพม.หนึ่งเดียวนะครับ
รัฐมนตรีคะเงยหน้าให้หน่อยค่ะ
นะครับภาพนี้นะครับจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับของการร่วมเฉลิมพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ
ทุกท่านครับนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน 2 1ครับผมขณะนี้นะครับขบวนคาราวานจิตอาสาพระราชทานนะครับกระทรวงพม.นะครับภายใต้ชื่อพม.หนึ่งเดียวนะครับ จะเป็นการปล่อยขบวนเพื่อลงพื้นที่นะครับในการช่วยเหลือนะครับคุ้มครองสวัสดิภาพประชาชนนะครับในเขตกรุงเทพมหานครครับทั้งหมด 10 ครัวเรือน 10 ชุมชนด้วยกันครับ นะครับเรามาร่วมกันในวันนี้ครับโดยทั่วประเทศนะครับเราจะมีการลงในทุกๆจังหวัดนะครับและท้องถิ่นกันนะครับรวมแล้วนะครับครัวเรือนที่จะให้การช่วยเหลือในโครงการนี้นะครับอยู่ที่ 1,072 ครัวเรือนทั่วประเทศครับ ความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านวราวุฒิศิลปอาชาครับ ความมั่นคงของมนุษย์ครับ สังคมและสวัสดิการด้วยนะครับก็
โอเคค่ะ ให้ท่านพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะ
โอเคครับ จากการที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานให้กับพี่น้องประสบนิกรชาวไทยนั้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราได้น้อมนำพระบรมราโชบายใส่เกล้าใส่กระหม่อมและผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้ขอให้เจ้าหน้าที่และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพม.ทุกคนได้เข้าไปฝึกอบรมในศูนย์อบรมจิตอาสาพระราชทานศูนย์อำนวยการใหญ่หรือว่าสอย904 ตอนนี้ของกระทรวงพม.ผู้บริหารทุกคนนั้นได้เข้าฝึกอบรมครบทุกกรมแล้ว และสืบเนื่องจากการเข้าฝึกอบรมนั้นจึงเป็นที่มาของคาราวานจิตอาสาในเช้าวันนี้เป็นการที่กระทรวงพม.เราระดมทุกสภาพกำลังทุกๆพื้นที่ในทุกจังหวัดของประเทศไทยออกคาราวานทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเข้าถึงพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในแต่ละชุมชนในทุกๆจังหวัดเป็นการทำดีด้วยหัวใจตามแนวพระบรมราโชบายของจิตอาสาพระราชทานที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานให้กับพวกเราและที่สำคัญเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้ การทำกิจกรรมดีๆเช่นนี้จะเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและที่สำคัญเป็นการแสดงให้ทุกคนได้เห็นครับว่าคำว่าจิตอาสาเป็นการที่คนไทยทุกคนพึงกระทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และกระทรวงพม.นั้นได้นำแนวนโยบายนี้มาประยุกต์ใช้และจะดูแลสังคมไทยทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยและสังคมไทยนั้นเดินไปข้างหน้าโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การจัดกิจกรรมในเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณในส่วนของภาคราชการคือกระทรวงพม.ทุกหน่วยงานและภาคภาคีภาคเอกชนพี่น้องประชาชนอพม.ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในเช้าวันนี้และปีนี้จะเป็นปีที่กระทรวงพม.ของเราจะมีกิจกรรมคาราวานจิตอาสาพระราชทานเช่นนี้เป็นระยะเนื่องในปีมหามงคลของพี่น้องคนไทยทุกๆคนครับ
โอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเรียน